นี่ได้
ค่ะ โอ
สี่กับบนข้างบนข้างล่าง
้
โอเคไหม
อืม โอเคแล้วแหละ
เลขวิ่งเข้า
โอเคไหม
กี่งวดใช่ไหม
ทุกงวดเลยใช่ไหม
หลักฐาน หลักฐานนะเนี่ย
เออ
มีหลักฐาน
มีหลักฐานนะคะ เขาโอ้อวดได้นะ
สี่งวดติด
ใช่เลยค่ะ แต่จะต้องเป็นเลขสามตัวนะ
อืม
เลขวิ่งสองตัวตัวจริง มันจะเป็นตัวกันตัวหนึ่งสองตัวงวดนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งให้เป็นสามตัว
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
มันจะได้ทั้งบนทั้งล่าง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
สวัสดีค่ะ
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 โอ้เป็นยังไงเนาะไม่คิดถึงกันเลยเนาะแน่
อ่า ได้ยินข่าวว่าเข้ามาสี่งวดติด ซุ่มเงียบเนาะค่ะ
เงียบแหละ ไม่ต้องแบบไม่ต้อง ไม่ต้องโอ้อวดเขา
เหรอ
แต่เราก็ยังทำได้
อ๋อ รอดูรอดูว่าจะนี่หรือเปล่างวดที่ห้าเนี่ยเนาะจ้า
ทุกงวด
ไม่ได้โอ้อวด แต่ที่แน่ๆแอดมินไม่มาถูกกี่งวดนะสี่งวด
เนี่ย หลักฐานดูนะ
หลักฐาน
อ๋อโชว์โชว์ให้หน่อย
มีหลักฐานอยู่
มีหลักฐานให้ดูด้วย
มีหลักฐาน
สาเหตุที่ไม่ได้ดูเพราะแอดมินไม่มาใช่ไหมเซียน
อันเนี้ยตั้งแต่งวดนู่นงวดนี่เนี่ยงวดที่สองนี่อันนี้อันหนึงนะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งวดนี้อีก งวดที่สองงวดที่สามนี่งวด เนี่ย งวดนี้ได้
ค่ะ โอ
สี่กับบนข้างบนข้างล่าง
้
โอเคไหม
อืม โอเคแล้วแหละ
เลขวิ่งเข้า
โอเคไหม
กี่งวดใช่ไหม
ทุกงวดเลยใช่ไหม
หลักฐาน หลักฐานนะเนี่ย
เออ
มีหลักฐาน
มีหลักฐานนะคะเขาโอ้อวดได้นะ
สี่งวดติด
ใช่เลยค่ะ แต่จะต้องเป็นเลขสามตัวนะ
อืม
เลขวิ่งสองตัวตัวจริง มันจะเป็นตัวกันตัวหนึ่งโอเคไหม
ตามที่เคยให้มาใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ให้มา
วางวางวางมาสามตัว
เลขวิ่งงวดที่แล้วมันเป็นสองตัวงวดนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งให้เป็นสามตัว
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
มันจะได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วมันก็ไม่พลาด
ที่ อืมทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าให้มาสามตัวนี้ให้บนล่างด้วย
ใช่ ก็ของเก่าก็ทำได้สามตัวนะ
เราก็ไม่ได้มาหาเซียนชัยภูมินานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ทำตลอดใช่ไหมเซียน
ก็ทำไว้ให้แบบเก่งๆ
อ๋อ
แล้วจะได้ไม่ต้อง
ทำไว้
นี่ไงให้เลขสามตัวมันมีหก
ค่ะ
หกเป็นตัวกัน
อืม
แล้วตัวนี้มันเป็นตัวเก่ง มันจะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เราก็ลองทำทำทำไป
อืม
เอาแบบให้มันเก่งเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง
อืม ค่ะ
เอาให้วิชาแก่กล้าใช่ไหม
อันนี้แหละ
ถึงจะออก
ใช่ อันนู้นไม่ใช่ไม่ใช่มันคนละอย่าง
เหรอโอ้
คนละอย่างค่ะ
อย่างไหนล่ะ อธิบายหน่อย
อธิบายหน่อย
งวดนี้น่ะอย่างไหนทำเสร็จหรือยัง
งวดวันที่หนึ่ง
ค่ะ
เอาโชว์เลยไหม
วันที่วันที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโชว์
วันวัน
ว่า
เข้า
ที่
วันที่สิบหกสิบหกมิถุนาค่ะ
สิบหก
อ๋อ
สิบหกมิถุนาเนาะ
วันที่หนึ่ง <laughs> ยังไม่ถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคม
วันที่หนึ่งเข้าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนาที่ผ่านมานี่เข้าเต็มเต็ม
มันมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษา
อืม
เดือนเมษา แล้วก็เดือนสองพฤษภา
ค่ะ
จากพฤษภาก็เดือนวันที่สิบหกพฤษภา แล้วก็อันนี้สุดท้าย
ค่ะ
นี่นะ
อืม
ก็เลยเป็นให้มันขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งให้มันสามแต้มเลขวิ่ง อย่างน้อยมันจะได้ทั้งบนทั้งล่าง มันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะพี่ โอเคไหม
ได้บนได้ล่างก็คุ้มค่าเลยเนาะวันนี้มานี่คงคงคุ้มค่าเนาะ
ครับ
คุ้มค่าอะไร
เอาเพื่อมาเอฟ
จริงมาแล้วนะงวดนี้
ถูกมาแล้วสี่งวดติดพี่น้องค่ะ อ่ะงวดนี้มีตัวไหนบ้างอะเซียน
โอเคไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเคไหมพี่โอเคไหม
โอเคแล้วครับ โอเคครับ
เลขวิ่งตัวไหนเซียนงวดนี้
อ่ะประกาศเลยครับ
พูดให้ฟังหน่อย
มาละ
เดี๋ยวให้ FC เขาจดไปพร้อม ๆ กัน
เลขตั้งหลักเก้าหนึ่งสามพี่ เอาเลขตั้งหลักก่อน
ตั้งหลัก
เก้าหนึ่งสาม
เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดค่ะ
แล้วก็เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
วิ่ง
มีหนึ่ง มีเก้า มีเจ็ด
หนึ่ง
เก้า
เก้า
วงไว้วงเลขเจ็ดกับเลขเก้า
เจ็ด
และเลขหนึ่งเป็นตัวกัน
อืม
เจ็ดกับเก้าหนึ่งเป็นตัวกัน
ถ้าตัวไหนไม่มาตัวหนึ่งถ้าเก้าไม่มาก็ อาจจะเลขหนึ่งเป็นตัวกันมันอาจจะออก
จับคู่
ค่ะ
เขียนเลขหนึ่งเป็นตัวกันไว้พี่
ค่ะ
โอเคไหม
โอเค
เลขสองตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
อ่ะ ไม่กลับก็ได้เดี๋ยว FC เขาจะกลับเองเนาะค่ะ
เออเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่าลืมกลับนะคะท่านผู้ชม สามตัวมีไหม
เก้าหนึ่งสี่
เก้า หนึ่ง สี่
เก้าเก้าเจ็ด
เก้า เก้า เจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง เน้นตัวไหน
วง วงเก้าหนึ่งเจ็ดเอาเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสี่
ค่ะ
เก้าหนึ่งสี่ตัวเน้นเนาะ
วงไว้
ใช่
เดี๋ยวเด้อ
เก้าหนึ่งสี่กับเก้าเก้าเจ็ดเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นให้วงไว้
เพราะว่ามันอาจนี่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 
อืมจะเน้นเก้าใช่ไหมเซียน
ถ้ามันไม่มามันอาจจะเป็นเลขสามตัวล่างกัน
อืม
ไม่แน่พี่
มีหลายรางวัล
เป็นจะเป็นงวดที่ห้าของเซียนใหม่
ใช่
เลขหน้าเลขท้ายอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ชัยภูมินะครับ
ค่ะ
อืม
เนี่ยเพราะว่าได้ยินสี่มาสี่งวดแล้วมาละแถมอีกหน่อยนะคะ
อือฮึ
โอเคไหม
หาหนึ่งหาหนึ่ง จะเป็นงวดที่ห้าเลยครับงวดนี้
ค่ะ
อืม
วันนั้นพี่ก็ถามอยู่ก็เลยไม่ได้บอกพี่ <laughs> เห็นพี่รีบไปหาพ่อ
นะครับอ่ะไม่ได้ตามเซียนใหม่มาหลายงวดแล้วนะครับ
อืม
แต่ตัวเลขของเซียนใหม่เข้ามาสี่งวดติดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้านะครับ มารอติดตามกันเด้อครับเด้อ
มัน เลขวิ่งสามตัวนะคะ
เลขวิ่งให้ตัวเด่นนะครับ
พี่จะเขียนอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ พี่จะเขียนได้เขียนไว้
ไม่บอกกับ FC ได้เลยครับ
โอเคไหมพี่วงไว้
ค่ะ
เก้าหนึ่งสี่กับเก้าเก้าเจ็ดวงไว้
สามตัวเน้นสองหาง แต่ว่าเซีย่
ใช
นให้มาสี่หางเนาะสำหรับเลขสามตัวสองตัวให้แค่สองหางใช่ไหมคะ
ใช่ สี่ ใช่สี่หนึ่งเจ็ดเป็นตัวกันเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเป็นตัวกันให้เขียนไว้นะพี่
ค่ะ
เอางามเลยก็ได้วานน้ำท่วม
งวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวหรือสามตัวคะ
เข้าเลขวิ่งค่ะ
เข้าวิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งนี่ส่วนมากจะไม่หลุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งเซียนเน้นตัวไหนคะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดวงไว้
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
โอ้โหโอ้โหโอ้
สามตัวเก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งสี่
วงเก้าหนึ่งสี่กับเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
จ้ะโอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ
สรุปก็มีสามตัวสองตัวเนาะ
ค่ะ
มีทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขตั้งหลักเนาะพี่ต้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่หลุดนะคะ
งวดนี้
ไม่หลุดหรอก
อ่ะ โชว์เลย
งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้า
โชว์ให้พี่น้องสักแป๊บหนึ่ง
หมดที่ห้า
ใช่ไหม
โชว์ให้หน่อยครับ
หน่อยนึง ค่ะ
โชว์ตัวเลขให้
จับให้หน่อยนะคะ
อ่าพี่น้องเตรียมแคปกันเลยนะครับผม
นิดนึง อ่ะแคปหน้าจอ
สำหรับเซียนใหม่ชัยภูมิ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
จะเป็นงวดที่ห้าของเซียนใหม่ชัยภูมินะครับ
โอเคไหมคะเนี่ย
เป็นแนวทางเลยเด้อครับเด้อ
กี่เปอร์เซ็นต์งวดนี้เซียนต้อย
เดี๋ยวก็รู้เองละค่ะ ไม่ต้องถามหรอกค่ะ
นี่ เดี๋ยวก็รู้เอง
เนอะ
โอเคไหมคะพี่
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคนะ
มั่นใจไหมครับเซียนครับผมสอบถามหน่อยครับ
ตามถามอีก
จากสภาหลวงครับ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะครับ
ไม่ร้อยหนึ่งอาจจะแถมไปสักสองร้อยก็ได้
โอ
เออสอ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
เออ
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็วิ่งมาหาอีกล่ะอ่า
สรุปสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าอยู่แล้วล่ะ แน่นอนพี่
ว่าไงนะ
อืม
เข้าอยู่แล้วใช่ไหม โอเคนะ
เลขเจ็ดไม่รู้มาผมไม่มีเลขเจ็ดอยู่
เลขเจ็ดต้องมา
อ่า
เลขเจ็ดต้องมาเหรอ
ครับเจ็ดมาเนี่ย
ถามถามจริงตัวไหนที่ชอบมากที่สุดอะคะ
ชอบสองตัวเนี่ย
ตัวไหน
เลขเจ็ดกับเลขเก้า
ไอจับคู่ไหม
จับจับคู่กับเจ็ดเก้าก็ชอบตัวเนี้ย
สอง อ๋อ ตัวที่ชอบที่สุดจะเป็นเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ ก็มันมีเจ็ดเก้าก็
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเซียนต้อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุญาตให้ถ่ายทำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โชคโชคโชคค่ะ
ยิ้มสวยครับ ยิ้มสวยครับ ยิ้ม ยิ้มครับยิ้ม
เอ อ
ยิ้มมองกล้องครับพี่
โอ้โห
เซียนครับ ยิ้มมองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย
มันนะแบบเนี้ยแล้วมันจะมาสวยตรงไหน?